มาดูเรื่องดีๆอีกหนึ่งเรื่องนะคะผู้บริหารบริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนหรือ JAS ค่ะมอบเงินสนับสนุน 5 ล้านบาทให้กับมูลนิธิเพจอีจันเพื่อสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษมอบโอกาสในการเรียนรู้พัฒนาศักยภาพให้เด็กๆมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเปลี่ยนความทุกข์สู่ความฝันที่เป็นจริงค่ะ ดร.โสรัตน์ อัศวประภาค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนหรือ JAS มอบเงินจำนวน 5 ล้านบาทค่ะให้กับมูลนิธิเพจอีจันโดยมีคุณสมปรารถนานาวงศ์เจ้าของเพจอีจันและประธานมูลนิธิพร้อมด้วยทีมงานนะคะและคณะที่ปรึกษามูลนิธิเพจอีจันเป็นผู้รับมอบค่ะเพื่อนำไปสนับสนุนโครงการสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีรวมถึงได้รับเกียรติจากผู้บริหารกลุ่มบริษัทโมโนคุณเนตรพนิษฐ์โพธารกุลประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการและผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง mono29 คุณบรรณสิทธิ์รักวงศ์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัทโมโนแม็กซ์จำกัดมหาชนและคุณหทัยทิพย์หมัดจุ้ยผู้อำนวยการธุรกิจโมโนแม็กซ์บริษัทโมโนสตรีมมิ่งจำกัดเข้าร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะคะดร.โสรัตน์กล่าวว่าดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโรงเรียนเพื่อเด็กพิเศษอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีให้เด็กๆได้มีโรงเรียนที่เป็นสถานที่เฉพาะและเหมาะสมหวังว่าเด็กๆทุกคนจะได้รับโอกาสในการเรียนรู้พัฒนาศักยภาพมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปในอนาคตซึ่งทางบริษัทจะมุ่งมั่นติดตามสนับสนุนและประเมินผลความคืบหน้าหลังจากนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ
เรา ได้คุยกับ เพจอีจันเนี่ยนะครับเราก็รู้สึกว่า เด็กเหล่านี้เนี่ยยัง ขาด สถานที่อุปกรณ์นะครับแล้วก็งบประมาณจากภาครัฐ ยังเพียงพอในการดูแลเขานะครับเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็น เรื่องที่สะท้อน บทบาทของกลุ่มจัสมินนะครับในการที่ ช่วยเรื่องการศึกษาให้กับเยาวชนนะครับโดยเฉพาะในกรณีนี้ก็เป็นเยาวชนผู้ด้อยโอกาสนะครับซึ่งเป็นเด็กพิเศษนะครับ
ถ้าทุกคนเห็นโอกาสของความเท่าเทียมเนาะของการศึกษานะคะไม่ใช่ว่าพอเป็นเด็กพิการแล้วจะเรียนโรงเรียนปกติก็เรียนไม่ได้จะหาที่เรียนที่พัฒนาที่ถูกต้องทำไม่ได้ไม่มีที่ไม่มีคนไม่มีความเอื้อเนี่ยถ้าทุกคนเห็นในปัญหาเนี้ยพอด้วยกันและเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะร่วมกับเราได้นะคะที่เราพยายามลงแรงลงใจเนี่ยก็เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมในการศึกษาเด็กๆทุกคนควรได้รับโอกาสที่ถูกต้องและพัฒนาตัวเองได้จริงๆค่ะ
โดยการสนับสนุนดังกล่าวนะคะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนค่ะว่า JAS ไม่เพียงแต่พูดถึงสิทธิมนุษยชนและความรับผิดชอบต่อสังคมแต่ว่าเราลงมือทำจริงเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมและมุ่งมั่นเดินหน้าสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมไทยนะคะโดยดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบและคำนึงถึงทุกภาคส่วนของสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับ ที่ช่วยเหลือสังคมแล้วก็ให้โอกาสเด็กๆด้วยนะครับ
ค่ะ